เธอคือนักฆ่าที่ไม่เคยพลาด เธอคือหญิงสาวน่ารักนักสังหาร ฆ่าแต่คนเลวเท่านั้น เธออยู่วงการนี้มานานมาก และจะเป็นที่รู้จักไปทั่วในหมู่นักฆ่าและคนชั่ว แต่ว่ายังไม่เคยมีใครรู้ชื่อที่แท้จริงของเธอเลยแม้แต่คนเดียว เธอมีความลับมากมาย เยอะจนเกินผู้บรรยายจะบรรยายได้ โอ้ยเหนื่อยพักแป๊บ ถ้าอยากรู้ความลับของเธอ ก็ไปชมกันอีบานโอ้ยเหนื่อย
คนที่เธอจะต้องไปฆ่าคือ Ky0N Rock นักฆ่ากระป๋องเถื่อน เหตุผลแค่นี้คงยังไม่ทำให้เธอฆ่าเขาสินะ นั้นมาดูนี่ เธอรู้จักเป๊ปซี่แมนใช่ไหม
รู้จักสิเป๊ปซี่แมนอะนะฉันชอบมากเลยล่ะ
ก็ดี เพราะเจ้า Ky0N Rock เนี่ยแหละ ที่เป็นตัวการแกล้งเป๊ปซี่แมน
ฮะ แกล้งตอนไหน ยังไง ที่ไหน เมื่อไหร่ เวลาไหน
ถามเยอะไปแล้วไอ้สัตว์ นั่นแหละตัวการโยนกระป๋องเป๊ปซี่ทิ้งไว้รอบเมือง หลายๆเมือง ทำให้เป๊ปซี่แมนต้องลำบากไปเก็บถึงในบ้านในเมืองในที่ก่อสร้างในรางรถไฟ บนเขาในป่าและโพรงหญ้า
ลับๆในดงหญ้าบ้า
ไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่ก็เล่นตาม และนอกจากนี้มันชอบเอากระป๋องปาหน้าบ้านประธานาธิบดีเตะหมาด่าหญิงใส่สกอยหอยคนแก่เติบตูดเป็ดเย็ดกอซิล่ากินปาปิก้าเย็ดโดโคโอล่า
แม่งเหี้ยจริงๆ
ทั้งหมดนั่นแหละคือความชั่วของมันภารกิจของเธอก็คือฆ่ามันและเก็บกล่องกระสุนของมันมา รีบๆส่งมันลงไปนรกเถอะ go go go
กำลังพักร้อนอยู่เลยดันเรียกมาซะได้ เอาเถอะรีบๆทำให้มันเสร็จไปเลยดีกว่า
ลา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 ฮ่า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  ลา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  ลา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 
หลับให้สบายนะ
หมดกูหมดแล้วไอ้เหี้ย
มีคนอยู่ข้างล่าง
น่าเบื่อจริงๆ ต้องมาเฝ้าที่แบบนี้ เฮ้อเซ็ง เมื่อไหร่บอสจะให้เราไปปาระเบิดกระป๋องใส่คนอื่นเล่นนะ คิดแล้วฉันนี่มันก็โรคจิตใช่ย่อยเลย <laughs> บอสบอกว่าเดี๋ยวพวกเราก็รวยแล้ว คอยดูนะ ถ้าฉันรวยฉันจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูมิสซี่ออนอาร์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง กิจกรรมเขาเยอะ
ผลอะไรปะ
นักฆ่างั้นเหรอ
คงงั้น อยู่ที่นั่นสินะแคนร็อก เดี๋ยวแล้วจะฉันละ
เนี่ย โยกโยกสั่นเข้าไป แย่แย่มันจังเว้ย ยืดเส้นยืดสายหน่อย Fuck fuck fuck
ไปซะ
แอะ คิดว่าจะฆ่าฉันได้ง่ายๆงั้นเหรอ ตายตายตายพ่อตายตาย ตายตายตายคิวคิวจะคิวจะคิว
เอากระสุนไปเลยแซด เอื้อไกลละป้า
Mission clear!
เย่กลับบ้านเราดีกว่า ฉันมีความลับมากมายที่ไม่เคยบอกให้ใครรู้ หลายคนอยากรู้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้รับคำตอบ พวกเขาเหล่านั้นรู้แค่ว่าฉันคือนักฆ่าไร้นาม แล้วคุณล่ะ รู้ชื่อฉันไหม ชื่อของฉันคือ